สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้งวิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันทั้งหมด 5 คู่ ก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางโกเล้งในการทำคลิปด้วยนะครับ ทางโกเล้งจะวิเคราะห์ก่อนเกม 4 วันต่อสัปดาห์ สุดสัปดาห์ 2 วัน กลางสัปดาห์ 2 วันสำหรับใครที่ยังหาที่ลงอยู่ ผมแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง รวมครบจบทุกความบันเทิงในที่เดียวเลย เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ เราจะไปที่พรีเมียร์ลีกคู่นี้เตะเวลา 3 ทุ่มไบรตันเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า โดยที่เจ้าบ้านไบรตันนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับ มี 21 คะแนน ส่วนทางทีมเยือนแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 13 ของตารางมี 15 คะแนน แล้วมาต่อที่สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 10 นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการกัน ไบรตันเอาชนะไปได้ 1 นัด เสมอกัน 4 นัด และเป็นทางแอสตันวิลล่าที่ชนะไปได้ 5 นัด มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านไบรตันกัน ชนะ 5 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 2 นัด ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนแอสตันวิลล่านั้น ชนะไป 3 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 4 นัด เรามาต่อที่ความพร้อมของทีมล่าสุดกันเลยครับ ไปที่ฝั่งเจ้าบ้านไบรตันของกุนซือโรเบโตเดเซบี้เพิ่งบุกเอาชนะอาร์เซนอลได้ 3-1 ในลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม จะไม่มียาคุบมอเดอร์ คาดว่าเดเชวีน่าจะวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีและอันโดทรอสซาออกยืนหน้าเป้าและใช้มาร์ชและอดัมลาลาน่า มิโตมะคอยประสานเกมในแดนรุก ส่วนทางทีมเยือนแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมิลี่เพิ่งบุกพ่ายให้กับแมนยู 2-4 ในลีกคัพช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีดิเอโก้คาร์ลอสและก็ฟิลิเป้คูตินโญ่สองแข้งที่อยู่ระหว่างพักรักษาตัวทั้งคู่ คาดว่าวันนี้เอมิลี่เตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-2-2 โดยมีโอลี่วักกินและก็เลออนไบยีควงคู่ในแดนหน้านะครับ แล้วก็จาคอบแรมซี่ เอมิเลโนบูเอนเดีย คอยสร้างสรรค์เกมในแดนรุก ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ไบรตันต่อแอสตันวิลล่าที่ครึ่งลูก ทางโกเล้งมองว่าเกมนี้จะสนุกทั้ง 2 ทีมครับ เล่นกันสนุกแน่นอน บอลออกได้ทุกหน้า แต่วันนี้ขออยู่ลองฝั่งแอสตันวิลล่าน่าจะมีแต้มติดมือกลับบ้านในนัดนี้ครับ ส่วนคู่ที่ 2 ครับจะเตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งฟูแล่มเตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่เจ้าบ้านฟูแล่มนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ของตารางมี 19 คะแนน และทางทีมเยือนแมนยูนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของตารางมี 23 คะแนนเรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 10 นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการกัน เสมอไป 2 นัด และเป็นฝั่งแมนยูครับชนะไปถึง 8 นัด ฟูแล่มไม่เคยชนะเลยครับใน 10 นัดที่ผ่านมา แล้วมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านฟูแล่มกัน ชนะไป 4 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนแมนยูนั้น ชนะไป 4 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเตะของทีมเจ้าบ้านกันครับ ฟูแล่มของกุนซือมาโกซิวาเพิ่งบุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-2 ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในรายการลีกคัพนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ ก็จะได้ตัวสำคัญอย่างบ๊อบบี้เดอคาร์ดิโวลีดตัวริมเส้นคนสำคัญที่พ้นโทษแบนกลับมา แต่วันนี้จะไม่มีแฮร์ริสันลีดและก็เคนนี่เตเต้2ตัวที่ติดโทษแบนจากใบเหลืองสะสมครบโควต้านั่นเอง เช่นเดียวกับอเล็กซานเดอร์มิกโตวิกแล้วก็โมเนอร์โซโลมอนนิสเคนเคบาโนที่ยังมีอาการบาดเจ็บต้องอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่าวันนี้ซิลวาเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีคาร์ลอสวิเนซิอุสออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า แล้วก็ใช้แฮร์รี่วิลสัน อันเดสเปเรล่าแล้วก็วิลเลียน เป็น3ประสานคอยประสานเกมในแดนรุกครับ มาดูที่ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกัน แมนยูของกุนซือเอริกเทนฮากเพิ่งเปิดรังเอาชนะแอสตันวิลล่าได้4-2 ในช่วง กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกลีกคัพนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะก็จะได้ตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสที่พ้นโทษแบนกลับมาประจำการอีกครั้ง ส่วนทางดิเอโกดาโลที่ติดโทษแบนเข้ามาสดๆร้อนๆ ก็น่าจะต้องพักในเกมนี้แล้วก็กับพวกลาฟาเอลวาลาน ตวนเซเบแล้วก็เบรดอนวิลเลียม อารอนวาบิสากาสี่แข้งที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ คาดว่าวันนี้เทนฮากน่าจะเตรียมทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมี ทางด้านมาเซียลออกสตาร์ทแล้วก็ใช้มาคัส รัชฟอร์ด บรูโน่เฟอร์นันเดสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับผมในวันนี้ ราคาบอลคู่นี้จะอยู่ที่แมนยูต่อฟูแล่มที่ราคาครึ่งลูก ทางก็เล็กมองว่าฟูแล่มขาดกองหน้าคนสำคัญอย่างมิโตวิชไปทำให้ความดุดันในแผงหน้าหายไป เชื่อว่านัดนี้แมนยูน่าจะทำได้ดีกว่า บุกมาเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้แน่นอนครับ 1 ลูกมีแน่ ส่วนคู่ที่ 3 ครับเราจะไปทางฝั่งของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนเอซีมิลานเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฟิออเรนติน่าโดยที่เจ้าบ้านเอซีมิลานนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของตารางมี 30 คะแนน ส่วนทางทีมเยือนฟิออนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 ของตารางมี 19 คะแนนเรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 10 นัดที่ผ่านมากันครับเจ้าบ้านเอซีมิลานชนะเอาไปถึง 5 นัด เสมอ 2 นัด และเป็นฝั่งฟิออชนะไปได้ 3 นัดเรามาดูที่ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีม AC มิลานกัน ชนะไปได้ 6 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 3 นัด ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนฟิออนั้น ชนะไป 7 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนลงเตะของทั้ง 2 ทีมกันครับ มาดูที่ฝั่งเจ้าบ้านก่อน AC มิลานของกุนซือสเตฟานโนปิโอลีผลงานในช่วงเกมล่าสุดก็คือสะดุดทำได้เพียงเสมอกับ เคโมโนเนเซ 0-0 ส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้นั้น ตัวเดี้ยงก็ยังคงเป็นหน้าเก่าๆครับ หน้าเดิมๆทั้งหมด แต่ข่าวดีก็คือจะได้กองหน้าอย่างชิรูครับกลับมาแล้วก็กับแบ็กซ้ายทีโอ ออนองเดสที่พ้นโทษแผนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ด้านการจัดทัพน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกน่าจะวางทางด้านจูเนียร์เมเซียสแล้วก็บราฮิมดิอาสลาฟาเอล เลอาคอยปั้นเกมแล้วก็ใช้ชิลูเป็นกองหน้านะครับในวันนี้ส่วนทางทีมเยือนครับพลพรรคม่วงมหาเทพของเทรนเนอร์ วินเซนโซ อิตาเลียโนผลงานในช่วงหลังทำได้ดีครับชนะมา3เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมของทีมนั้นก็จะมีตัวเจ็บเดี่ยงล้วนแต่เป็นหน้าเดิมๆครับโดยการจัดทัพก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยแผงมิดฟิลด์คาดว่าจะวางจาโคโมโบนาเวนตูราแล้วก็ทางโชนาตองครับอิโกเน่แล้วก็คริสเตยองคูอาเม คอยเติมเกมลุกแล้วก็คอยร่วมเล่นประสานกับลูก้าโยวิชกองหน้านะครับผมราคาบอลคู่นี้จะอยู่ที่เอซีมิลานต่อฟิออเรนติน่าที่ราคาครึ่งควบลูกทางโกเล้งมองว่าเพื่อโอกาสในการลุ้นแชมป์ของเจ้าบ้านนัดนี้ต้อง3แต้มเท่านั้นครับอยู่ต่อเจ้าบ้าน AC ครับวันนี้มีลุ้นได้แต้มแน่นอนครับส่วนคู่ที่4เราจะไปที่ฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสจะเตะกันเวลา 2:45 โมนาโกเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์โดยที่เจ้าบ้านโมนาโกนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่5ของตารางมี27คะแนนส่วนทางทีมเยือนครับมาร์เซย์ตอนนี้อยู่อันดับที่4ของตารางมี27คะแนนแต้มเท่ากันเลยนะครับผมเรามาดูที่สถิติ10นัดของทั้งคู่ที่ผ่านมารวมทุกรายการที่เจอกันครับโมนาโกชนะไป4นัดเสมอ2นัดและเป็นมาร์เซย์ที่ชนะไป4นัดต้องบอกว่าสถิติก็ค่อนข้างจะสูสีครับแล้วมาต่อที่ฟอร์ม10นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านโมนาโกกันชนะไป4นัดเสมอ2นัดและแพ้2นัดส่วนฟอร์ม10นัดหลังสุดของทีมเยือนมาร์เซย์นั้นชนะไป4นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป5นัดแล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนลงเตะครับของฝั่งเจ้าบ้านโมนาโกของกุนซือเฟลิปเกลมองเพิ่งบุกเอาชนะตูลูสได้2-0ในลีกที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะครับจะไม่มีลูเบนอากิล่าครับแบ็คขวาคนสำคัญน่าจะไม่ฟิตพอลงที่จะช่วยเพื่อนได้ ขุมกำลังหลักๆรายอื่นก็อยู่กันครบครับคาดว่าวันนี้เกลมองเตรียมวางหมากในระบบ 4-4-2 โดยมีทางด้านของบริวเอมโบโลแล้วก็วิสซัมเบนเยดเดอร์ครับลงคู่แดนหน้าแล้วก็จะใช้ยูซอฟโฟฟาน่าโมฮัมเหม็ดกามาราคอยผนึกกำลังกลางในแดนกลางนะครับส่วนทางทีมเยือนครับมาร์เซย์ของกุนซืออิกอร์ตูดอร์เพิ่งเปิดหลังเอาชนะลียงได้1-0ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปลดล็อกหลังไร้ชัยยาวมา4นัดก่อนหน้านั้นนะครับสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ก็จะไม่มีปาเป้กูเอยาแดนกลางวัย23 ปีซึ่งเดี่ยงยาวครับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วคาดว่าวันนี้ตูดอร์น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยมีอเล็กซิส ซานเชสออกสตาร์ทและใช้เกตูซี่ อาเมียงฮาริสผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เด่นลุกแล้วก็ใช้ชองดอแวร์ วอลองเต้ เลเชียคอยรับหน้าที่คุมเกมในแดนกลางครับราคาบอลคู่นี้อยู่ที่ราคาเสมอครับทางโกเล้งมองว่าคะแนนตอนนี้เท่ากันทั้งคู่แต่เจ้าบ้านดูได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านของตัวเองนัดนี้เจ้าบ้านโมนาโกไม่น่าพลาดง่ายๆครับอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าครับนัดนี้ส่วนคู่ VIP ของเราครับวันนี้จะเป็น ทางด้านของยูเวนตุสเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอโดยที่คู่นี้จะเตะกันเวลา 2:45 เจ้าบ้านยูเว่นั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางมี 28 คะแนนส่วนลาซิโอนั้นอยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับมี 30 คะแนนแล้วมาดูที่สถิติการเจอกันของทั้งคู่ 10 นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการกันยูเว่เอาชนะไปได้ 6 นัดเสมอกัน 2 นัดและเป็นฝั่งลาซิโอที่เอาชนะไปได้ 2 นัดมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านยูเว่กันชนะไปได้ 6 นัดและแพ้ไป 4 นัดส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนลาซิโอนั้นชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 2 นัดมาต่อที่ความพร้อมก่อนเตะครับ ฝั่งเจ้าบ้านยูเว่ภายใต้การทำทีมของ อัลเลกรีเก็บชัยชนะในลีกมาได้ 5 นัดติดต่อกันแล้วครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นก็จะมีแค่ตัวเด้งหน้าเดิมๆแต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเสียอเล็กซานโดรอีกรายหนึ่งที่ติดโทษแบนไปครับด้านการจัดทัพน่าจะมาในระบบ 3-5-1-1 แดนกลางน่าจะใช้ทางด้านของนิโคโลฟาโจลีแล้วก็มานูเอลโลคาตาลีแล้วก็ทางด้านของลาบิโอนะครับคอยบัญชาเกมร่วมกันโดยมีฟาบิโอมิเลติครับคอยปั้นบอลแล้วก็จะใช้หน้าเป้าอย่าง อาคาดิอูสมิลิกครับในเกมนี้ส่วนทีมเยือนนะครับลาซิโอของเทรนเนอร์มาซิลิโอซาลีนะครับผลงาน ก็กลับเข้ามาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งครับหลังจากพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้2เกมติดต่อกันส่วนความพร้อมนั้นก็จะค่อนข้างจะเสียหายหนักครับเพราะจะไม่มีมานูเอลลาซาลีครับแบ็คขวาตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บครับรวมถึงกองหลังอย่างปาทริกครับและแนวรุกคนสำคัญอย่างมัตเตียซักคานี ที่ไม่พร้อมช่วยทีมในเกมนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับก็มีข่าวดีครับพวกเขาพอจะมีทางด้านของซิโลเอมโมเบลีที่ตัวเก่งที่หายเดี้ยงกลับมาแล้วก็ล่าสุดได้ลงเคาะสนิมในสถานะตัวสำรองมาแล้วเกมนี้คาดว่าจะได้เป็นสำรองอีกนัดหนึ่งนั่นทำให้3ประสานเกมนี้น่าจะใช้ทางด้านของมัตติโอคานเชลิเอลีแล้วก็ฟิลิเป้อันเดซอน เปโดลงร่วมกันนะครับในเกมนี้ราคาบอลคู่นี้จะอยู่ที่เจ้าบ้านยูเว่ต่อลาซิโอที่ราคาครึ่งลูกทางโกเล้งมองว่าเพื่อโอกาสในการลุ้นแชมป์ของทั้ง2ทีมบอลออกได้ทุกหน้าครับแต่ถ้ามองถึงเกมลุก ทีมเยือนอย่างลาซิโอนั้นตอนนี้มีเกมลุกที่ดีกว่ามาก นัดนี้ขอเลือกอยู่รองลาซิโออาจมีทีเด็ดให้เห็นครับอยู่รองลาซิโอครับวันนี้ แล้วมาสรุป 5 คู่ที่เราได้วิเคราะห์กันไปวันนี้ครับ คู่แรกไบรตันแอสตันวิลล่าเลือกเชียร์ทีมแอสตันวิลล่าไปที่ราคารองครึ่งลูก ฟูแล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกเชียร์แมนยูไปที่ราคาต่อครึ่งลูก ทางด้านเอซีมิลานกับฟิออเรนติน่าเลือกเชียร์เอซีมิลานที่ต่อครึ่งควบลูก โมนาโกมาร์เซเลือกเชียร์ทีมโมนาโกไปที่ราคาเสมอครับ ส่วนคู่ VIP ของเรานั้นยูเว่ลาซิโอเลือกเชียร์ทีมลาซิโอไปที่ราคา ลองครึ่งลูกครับสำหรับวันนี้เรามาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเท่านั้น ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ